สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ ChefLek Official ค่ะ วันนี้จะมาเอาใจคนรักเส้นด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยเล็กทำทานที่บ้านบ่อยเลยค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบทานเส้นเหมือนกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมส่วนผสมเล็กฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ โอเค ไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะ จะมีเส้นใหญ่ค่ะ หมูสามชั้น ตามมาด้วยเต้าหู้เหลือง กุ้งแห้ง ต้นหอมผักชี ถั่วงอก น้ำเปล่าค่ะ ซีอิ๊วดำและซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวและซอสหอยนางรม เหล้าจีน ผงพะโล้ น้ำตาลมะพร้าว พริกไทยดำป่นละเอียด เห็ดหอมแช่น้ำนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเจียวค่ะ ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ วันนี้แต่ว่ารับรองว่าได้มื้ออร่อยอีกหนึ่งมื้อเลยค่ะ ดูส่วนผสมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องนำหมูสามชั้น เห็ดหอม แล้วก็ตัวของเต้าหู้เหลืองค่ะ มาหั่นสับซอยไว้ก่อนเนาะ เราก็จะได้ไปทำในขั้นตอนของการผัดในกระทะกันค่ะ สำหรับหมูสามชั้นที่เล็กใช้ในวันนี้นะคะ วิธีเลือกอะค่ะ ขอให้เลือกแบบที่มีเนื้อมากกว่ามันนะคะ เวลาทานก็จะได้ไม่เลี่ยนนั่นเองค่ะ เราก็จะหั่นหมูนะคะ ตามขวางแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเล็กก็จะหั่นให้เป็นชิ้นประมาณหนึ่งเซนนะคะ ทำแบบนี้จนหมดเลยนะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าเล็กซ้อนเขียงอีกอันนึงนะ เพราะว่าตัวที่เป็นเขียงเล็กอะค่ะ เล็กจะใช้ให้มันเป็นเขียงหั่นเนื้อไม่ปนกับในส่วนของเขียงที่เราหั่นผักนะคะ ก็แยกกันเนาะ มีดที่เราใช้สำหรับการหั่นหมูสามชั้นนะคะ ขอเป็นมีดคมๆนะคะ ตัวเนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็จะได้ไม่ยุ่ยเวลาที่เราหั่นนะคะ ถ้าคมๆแบบนี้ค่ะ มันหั่นง่ายเพราะว่าตัวสามชั้นเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะคะ เนี่ยค่ะ หั่นตามขวางแบบนี้นะคะ มันก็จะจัดการง่ายเนาะ แล้วก็ชิ้นก็จะไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เวลาที่เรานำหมูลงกระทะ หมูเขาก็จะหดชิ้นเล็กลงนะคะ ชิ้นขนาดหนึ่งเซนเนี่ยค่ะ กำลังทานเลย มาถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ แล้วก็นำหมูสามชั้นที่เราหั่นแล้วนะคะ ลงกระทะได้เลย ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นเนี่ยเขามีมันอยู่แล้วนะคะ เราก็จะผัดให้ตัวหมูสามชั้นนะคะสะดุ้งไฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเติมในส่วนเครื่องปรุงอื่นๆค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเติมในส่วนของเห็ดหอมค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าหมูด้านนอกเนี่ยเกรียมเล็กน้อยนะคะ แบบนี้ใช้ได้เลย แล้วก็เติมในส่วนของผงพะโล้ค่ะ ตอนนี้เล็กก็ยังใช้ไฟแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะ โอเค คั่วให้หอมแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็นำเครื่องปรุงนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วดำ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ โอเค ทีนี้ก็เติมน้ำเปล่าค่ะ ใช้ทัพพีนะคะ ขยี้ตัวของน้ำตาลมะพร้าวอะค่ะ ให้ละลาย โอเค แบบนี้นะคะ แล้วก็ลดไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องตุ๋นในส่วนนี้ค่ะ สัก สามสิบ นาทีนะคะ ไม่งั้นหมูสามชั้นของเราจะไม่นุ่มค่ะ ลดไฟอ่อนค่ะ ปิดฝานะคะ เดี๋ยวอีก สามสิบ นาทีมาเจอกันค่ะ ครบ สามสิบ นาทีที่เราตุ๋นหมูสามชั้นของเราแล้วนะคะ เปิดฝาออกเลยค่ะ ปริมาณน้ำที่เล็กให้ในสูตรนะคะ ก็จะพอดีเลยค่ะ ที่เราตุ๋น สามสิบ นาทีน้ำก็จะไม่แห้งนะคะ ก็พอดีแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็เติมในส่วนของเต้าหู้เหลืองที่เราหั่นไว้ในช่วงแรกนะคะ สาเหตุที่เราไม่ใส่เต้าหู้เหลืองลงไปตุ๋นพร้อมกับหมูเนี่ย เพราะว่าเต้าหู้เขามีความนิ่มนะคะ ห้ามตุ๋นพร้อมกันนะคะ ต้องให้หมูนิ่มก่อนแล้วถึงใส่ในช่วงท้ายแบบนี้ค่ะ ผัดต่ออีกแค่สัก ห้า นาทีก็พอนะคะ เพราะว่าเต้าหู้เนี่ยเขาค่อนข้างนิ่มแล้วก็ถูกนึ่งสุกมาแล้วนะคะ เราแค่ต้องการให้เขาดูดซับน้ำซอสก็พอเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ในส่วนของพริกไทยป่นค่ะ เล็กใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยนะคะ สำหรับเหล้าจีนนะคะ ในทุกๆเมนูเลยนะคะ ถ้ามีส่วนผสมของเหล้าจีนให้ใส่ท้ายสุดนะคะ แล้วก็ปิดแก๊สแต่ว่าปิดฝาเอาไว้เพื่อให้กลิ่นของเหล้าจีนนะคะ ยังอบอวลอยู่ในอาหารของเรานะคะ ถ้าใส่ลงไปแต่แรกเนี่ย กลิ่นเหล้าจีนหายหมดแล้วก็ไม่หอมแน่นอนค่ะ โอเค ได้ประมาณนี้ เราก็นำเหล้าจีนลงในกระทะเราได้เลยนะคะ ใส่ไม่มากเนาะ เอาแค่กลิ่นหอมพอค่ะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ เล็กก็จะไปหั่นต้นหอมผักชี แล้วก็นำทุกอย่างมาประกอบรวมกันค่ะ นำต้นหอมผักชีนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ หั่นเป็นท่อนไว้ค่ะ ในส่วนของเส้นใหญ่นะคะ เวลาที่คุณผู้ชมซื้อมาจากตลาดนะคะ มันจะมีหลายขนาดมากเลยนะคะ แบบที่เป็นแผ่นใหญ่ที่ยังไม่ถูกตัดแบบนั้นก็มีค่ะ หรือว่าถ้าได้เส้นใหญ่ที่ถูกตัดมาแล้ว แต่ว่าเส้นยังใหญ่เกินไป เราก็เอากรรไกรหรือมีดมาหั่นให้เขาชิ้นเล็กลงได้นะคะ เพราะว่าถ้าเส้นใหญ่ชิ้นใหญ่เกินไปเนี่ยมันจะทานไม่อร่อยค่ะ ตอนนี้เราก็นำเส้นใหญ่นะคะ ใส่ชาม เดี๋ยวเล็กจะเข้าไมโครเวฟนะคะ เพราะว่าเราทำปริมาณไม่มากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมทำขายสามารถนำไปนึ่งอะค่ะ เวลาที่เราไปนึ่งให้คุณลูกค้าดูเวลาทำขายค่ะ มันก็จะน่ารับประทานเนาะ แต่ถ้าเราทำทานในบ้านแบบนี้ค่ะ เข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ เส้นใหญ่นะคะ ก็ใส่ชามแล้วก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ตอนนี้ก็ใส่ถุงมือแล้วเนาะ แล้วก็ คลุกนะคะ ให้เส้นใหญ่กับตัวถั่วงอกอะค่ะ เขา เข้ากัน เดี๋ยวเราจะเวฟในส่วนนี้แค่หนึ่งนาทีนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำหรืออะไรเพิ่มเลยค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลยนะคะ โอเค แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ จะใช้เป็นกุ้งแห้งสีส้มแบบนี้หรือว่าสีแดงก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปให้มันไม่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ากุ้งแห้งเนี่ยมีความเค็มนะคะ ถ้าเกิดใส่เยอะเกินไปเนี่ยจะได้ก๋วยเตี๋ยวหลอดที่มีรสชาติเค็มมากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเล็กขอนำเข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยตักหมูมาใส่ลงไปในจานมันค่ะ เข้าไมโครเวฟหนึ่งนาทีนะคะ เราก็จะได้ตัวเส้นใหญ่แล้วก็ถั่วงอกที่นิ่มลงค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบทานถั่วงอกสุกๆนะคะ อาจจะเวฟได้ถึงสองนาทีค่ะ แล้วก็ตักตัวซอสแล้วก็หมูของเราลงไปเลย ชอบทานมากก็ใส่มากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองที่บ้านนะคะ จะใส่เยอะแค่ไหนก็ได้เนาะ โอเค น่าทานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ในครัวเราก็หอมสุดๆเลยค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ ก็โรยหน้าไปค่ะ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของกระเทียมเจียวนะคะ เล็กใช้กระเทียมไทยกลีบเล็กค่ะ เวลาที่เราเจียวกระเทียมเองแบบนี้ค่ะ มันจะหอมเนาะ โอเค แค่นี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาเราเสิร์ฟนะคะ ก็เสิร์ฟคู่พริกน้ำส้ม แล้วก็พริกป่น แล้วก็น้ำตาลนะคะ ปรุงรสชาติได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเมนูนี้ง่ายสุดๆเลยค่ะ แล้วก็เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ อี พี นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ กับเมนูอร่อยๆและเล็ก ที่นี่ ChefLek Official ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ